สีทาทับสนิมทาทับลงไปได้เลย ไม่ต้องขูดไม่ต้องขัด แล้วก็ไม่ต้องล้างสนิมออกก่อนด้วยทุกคน อันนี้คือถูกใจแม่บ้านแม่ใจอย่างเรามากๆเพื่อนๆค่ะมันง่ายแค่เปิดฝากระป๋องปุ๊บนะคะ ก็เอาแปรงจุ่มได้เลยอะแล้วที่สำคัญคือแปรงเปลืองนี่คือมีมาให้ทั้งชุดเลยนะคะเพื่อนหนึ่งกระป๋องคือห้าร้อยกรัมนะคะแอร์กดสั่งซื้อมาสามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเพื่อนๆสีเดิมของเสาแอร์นะคะ เป็นสีขาว แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าเสานี้นะคะสองปีเองนะแต่ทำบ้านนะคะ
ตั้ง
แค่สองปีสนิมขึ้นเกลอะแบบนี้เลยเพื่อนๆก่อนจะลงมือทานะคะ ก็ไปเตรียมแมสมาอย่างดีเลย เพราะว่ากลัวจะมีกลิ่นสีแรงทุกคนค่ะที่ไหนได้ไม่มีกลิ่นเป็นสีทาทับสนิมที่ไม่มีกลิ่นจริงๆ ทุกคนแปลกใจมากค่ะแอร์ทาทับลงไปเลยแบบนี้นะคะ ทารอบแรกแล้วก็ทิ้งไว้แค่ครึ่งชั่วโมงจากนั้นแอร์ก็ทาทับรอบที่สองอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะเพื่อนๆถือว่าแห้งไวเลยค่ะ ไม่เสียเวลารอนานที่สำคัญไม้เมยนี่คือทาหมดเลยค่ะ
ที่
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือไม้นะคะ ขาวเอี่ยมเหมือนใหม่เลย ถ้าสนิมหนักๆแบบนี้นะคะ
ที่
ให้เพื่อนๆเลือกสีที่เข้มขึ้นเนาะสีเข้มเราก็ไม่ต้องทาทับหลายรอบค่ะ
เลือก
ร้านก็จะมีให้เลือกหลายสีนะคะ มีสีดำสีเทา สีแดง สีฟ้า สีน้ำเงิน คือมีหลายสีมาก เราก็ชอบในความสะดวกสบายทาง่ายไม่ต้องผสมอะไรเลย คือเราทำเองได้เพื่อนๆ บอกตรงๆนะคะ ว่างานเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ หาจ้างช่างก็ไม่ค่อยมีคนรับนะคะ เพราะว่างานมันน้อย ช่างเขาก็มักจะไม่ค่อยรับงานเล็ก ๆ แบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะทำเองเลยค่ะ เน้นขาวเข้าไว้ก่อนไม่เน้นสวย เนื้อสีที่ทาลงไปนะคะ เขาจะช่วยจับยึดพื้นผิวทุกคน กันได้ทั้งน้ำกันได้ทั้งความชื้น แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสนิมใหม่ด้วยค่ะ ทาได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประตูรั้วประตูบ้านโต๊ะเหล็กหรือว่าชั้นวางของแบบนี้ ใครอยากตามนะคะ จิ้มตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือแล้วก็ไปเลือกสีได้เลย ร้านจัดโปรสามกระป๋องราคาไม่ถึงห้าร้อยรีบจิ้มตะกร้าก่อนหมดโปรโมชั่นนะคะ